สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีกุมถือได้ว่าเป็นราศีที่สิบเอ็ดของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีกุมก็คือคนเทน้ำ ชาวราศีนี้เป็นคนที่ฉลาดมีหัวคิดก้าวหน้าและรักอิสรภาพด้วยความที่ดาวมฤตยูเป็นดาวประจำราศีดังนั้นแล้วชาวราศีนี้จึงมีความคิดที่เป็นอิสระและออกจะแหวกแนวไปสักหน่อยพวกเขาต่อสู้เพื่อสิทธิของคนอื่น คนราศีกุมเป็นคนที่ขี้อายและเงียบโดยกำเนิด แต่ในทางกลับกันก็เป็นคนที่ประหลาดและกระตือรือร้น อย่างไรก็ตาม ทั้งสองสิ่งนี้เมื่อรวมกันชาวราศีกุมก็ยังเป็นนักคิดที่มีความรุ่มลึกและมีสติปัญญาอย่างมาก อีกทั้งยังชอบช่วยเหลือผู้คนนะครับพวกเขายังสามารถที่จะมองสิ่งต่างๆ มองปัญหาต่างๆ ได้อย่างไร้อคติได้อย่างทะลุปลุกโป่งนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นี่เองทำให้ชาวราศีกุมสามารถที่จะเป็นคนแก้ไขปัญหาได้อย่างง่ายดาย สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ไม่ใช่ความบังเอิญที่ท่านบังเอิญได้เจอคลิปหัวข้อนี้นะครับ มันหมายถึงว่าชีวิตท่านนั้นกำลังประสบพบเจอกับปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วจิตใจลึกๆต้องการทางออกนะครับ คลิปนี้ชีวิตติดขัดให้ขออโหสิกรรมสามสิ่งนี้จะดีขึ้นทันตาเห็นนะครับ แน่นอนนะครับว่าหากใครที่กำลังประสบพบเจอกับปัญหาอยู่ณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเงิน ปัญหาสุขภาพและการงานนะครับ ทุกสิ่งอย่างเกิดขึ้นล้วนแล้วแต่มีที่ไปที่มาของการสร้างกรรมของแต่ละคนนะครับ ดังนั้นแล้วเพื่อเป็นการกำจัดจากร้ายกลายเป็นดีนะครับ จากหนักให้เบาลง ลองมาขออโหสิกรรมสามสิ่งนี้ แล้วชีวิตจะดีขึ้นทันตาเห็นนะครับ สิ่งแรกนะครับที่ต้องขออโหสิกรรม คือการขออโหสิกรรมจาก ผู้มีพระคุณของเรานั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือ ผู้ที่เลี้ยงดูเรามานะครับ เราอาจจะเคย สร้างกรรมกับท่านเอาไว้โดยที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็กที่เราทำตัวไม่ดีกับท่านนะครับหรือเราเอาแต่ใจหรือเราเป็นต้นเหตุที่จะทำให้ท่านนั้นต้องเหนื่อยหาเงินมาส่งเสียเราเรียนมาส่งเสียเราฝากฝังเราเข้าทำงานหรืออะไรหลายๆอย่างเป็นต้นก่อนที่ท่านจะเลี้ยงเรามาโตถึงทุกวันนี้ท่านเหนื่อยและก็ต้องใช้พลังงานอย่างมากและมีบางครั้งที่เราอาจจะเผลอไปพูดทำให้ท่านนั้นเสียอกเสียใจนะครับมันก็อาจจะเป็นเหตุเป็นเวรและกรรมดึงให้เรานั้นไม่มีความเจริญหากินไม่ขึ้นนะครับไม่ว่าสิ่งที่เราทำนั้นโดยที่ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจโดยที่เจตนาหรือไม่ได้เจตนาดังนั้นแล้วการขออโหสิกรรมจากคุณพ่อคุณแม่จึงเป็นสิ่งที่ดีจะเป็นสิ่งที่ช่วยบั่นทอนลดจากหนักเป็นเบานะครับบางท่านนะครับกำลังประสบพบเจอกับปัญหานะครับพยายามจะเดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากแหล่งที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศต้องเสียเงินบินไปต่างจังหวัดต้องนั่งรถหลายๆชั่วโมงนะครับแต่ อยากให้ท่านทราบอยากให้ท่านรู้เอาไว้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในชีวิตท่านนั้นก็คือคุณพ่อคุณแม่นะครับพรที่ประเสริฐที่สุดก็คือพรจากคุณพ่อคุณแม่ดังนั้นแล้วถ้ามีโอกาสก็ขอให้ท่านนั้นตั้งจิตบริสุทธิ์ตั้งใจที่อยากจะขออโหสิกรรมขอให้คุณพ่อคุณแม่อโหสิกรรมในสิ่งที่เราได้กระทำทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจนะครับไม่ว่าจะเป็นการล้างเท้ากราบเท้าของท่านเป็นต้นและขอให้ท่านอโหสิกรรมให้ขอให้ท่านกล่าวให้พรให้ถ้าทำได้นะครับสิ่งอะไรที่มันติดขัดมันก็จะบรรลัยหายไปนะครับ และข้อที่สองหรือสิ่งที่สองนะครับ นั่นคือ การขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรนะครับ แน่นอนนะครับว่าชีวิตคนเรานะครับต้องมีเจ้ากรรมนายเวรติดตัวมาเจ้ากรรมนายเวรที่ว่านี้เป็นเจ้ากรรมนายเวรทั้งยังมีชีวิตอยู่และ เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ไม่มีชีวิตนะครับ ก็คือพวกพูดผีวิญญาณนั่นเอง เจ้ากรรมนายเวรที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็คืออาจจะเป็นมาในรูปแบบของคนในครอบครัวของเพื่อน เป็นพี่เป็นน้อง เป็นสามี เป็นภรรยา เป็นต้นนะครับ เราอาจจะเคยไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจนะครับ หรือไปทำอะไรที่ขัดผลประโยชน์เขา หรือเราเผลอไปทำอะไรไม่ดี เป็นเหตุให้เขาต้องสูญเสีย เป็นเหตุให้เขาต้องเจ็บแค้น เจ็บช้ำน้ำใจเรานะครับ โดยที่เราตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ หรือแม้แต่กระทั่งกรรมที่เรายืมเงินจากเพื่อนฝูง ยืมเงินจากคนรู้จักแล้วเรายังไม่ได้คืน เป็นเหตุให้เขานั้นเดือดร้อน หรือกรรมที่เราสร้าง เป็นเขาเรียกว่าคนนำพาทำให้เขานั้นเจอความเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นเดือดร้อนในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองร่างกายเป็นต้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลล้วนแล้วแต่เป็นกรรมนะครับ ที่เราจะต้องขออโหสิกรรมจากคนเหล่านี้ และ เจ้ากรรมนายเวรที่ไม่ได้มีชีวิตอยู่ก็คือพูดผีวิญญาณก็คือเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เราไม่ ทราบสาเหตุว่าเราเคยไปสร้างกรรมกับเขาไว้ตั้งแต่ภพชาติไหนนะครับ พวกวิญญาณเหล่านี้เขาก็อาฆาตเรามาก เขาก็คอยจะตามดึงเขาเรียกว่า ฉุดรั้งเราไม่ให้เราประสบความสำเร็จ ฉุดรั้งความโชคดีจากเราจะมาในรูปแบบที่แบบเรามองไม่เห็นนั่นเองนะครับ วิธีขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรในข้อที่สองในสิ่งที่สองนี้ ในขณะที่เราทำบุญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ เป็นการทำสมาธิ หรือถวายสังฆทานใส่บาตร หรืออะไรก็ตามที่เป็นการสร้างบุญสร้างกุศล ขอให้ท่านนะครับ อย่าลืม กล่าวขออโหสิกรรมจากวิญญาณเหล่านี้จากคนเหล่านี้นะครับ กล่าวขออุทิศบุญกุศลให้เหล่าวิญญาณสัมภเวสี และก็เหล่าผู้คนที่เรามีกรรมที่เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเรา ขอให้เขาได้รับบุญกุศลที่เราได้สร้างนี้ เมื่อรับแล้วก็ขอให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น ปลดปล่อยกรรมนะครับ ใครที่เจอปัญหาหนักๆ ที่เจอเจ้ากรรมที่มาในรูปแบบที่มองไม่เห็นเป็นวิญญาณ อาจจะเราอาจจะต่อรองเขาขอให้เขาเลิก เขาเรียกว่าจองเวรสักทีขอให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วเราจะทำบุญให้เขาให้มากขึ้นเป็นต้นนะครับวิธีที่จะทำ อย่างนี้เนี่ยมันก็จะช่วยบรรเทาจากร้ายกลายเป็นดีจากปัญหาจากอุปสรรคที่เราประสบพบเจออยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหนี้สินต่างๆมันก็จะมีทางออกมันก็จะมีลู่ทางทำให้เราได้หายใจหายคอได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาสิ่งที่สามที่จะต้องควรทำและสิ่งสุดท้ายนะครับก็คือการแก้บน การแก้บนนี้เราไม่ทราบเราอาจจะจำไม่ได้ตั้งแต่เด็กจนโตมาเราอาจจะได้ไปบนบานศาลกล่าวในแหล่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์หรือแหล่งที่มีเหล่าเทวดาหรือแหล่งที่เป็นพูดผีวิญญาณนะครับเราการที่เราไปขอเนี่ยเราไม่ต้องบอกว่าขอบนแค่เราตั้งจิตอธิษฐานแค่เราขออันนั้นน่ะมันก็เป็นกรรมผูกพันกันแล้วนะครับเขาก็จะคอยตามรังควานเราการที่เราขอบางทีเราขออ่าในสิ่งที่มันมากเกินไปแต่เราไม่ได้แต่เราก็ได้มาอ่ะไม่ ไม่มากและเราไม่สามารถที่จะเดินทางกลับไปแก้บนได้หรือทั้งเหตุทั้งมวลอะไรต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้มันก็จะคอยเป็นอุปสรรคมาคอยตามเราโดยที่เราไม่รู้ตัวดังนั้นแล้ววิธีนี้นะครับก็คือแก้บนเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่จะช่วยกำจัดพลังงานไม่ดีออกไปจากรอบตัวเรานะครับวิธีแก้ก็คือขอให้ถือศีลแปดให้ได้สักสามวันนะครับถึงเจ็ดวันอ่ะหรืออ่าถ้าถือศีลแปดไม่ได้ก็พยายามให้สวดมนต์ก่อนนอนหรือทำสมาธิก่อนนอนเป็นเวลาติดต่อกันเจ็ดวันให้ได้นะครับเมื่อครบแล้วเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับหาวันดีๆเป็นวันพระใหญ่นะครับ เอาผลไม้ของหวานนะครับ จัดกลางโต๊ะกลางหน้าบ้านปูผ้าขาวเอาของไหว้ของเซ่นไหว้เนี่ยนะครับมาวางนะครับแล้วก็จุดธูปทั้งหมดสามสิบหกดอกธูปสามสิบหกดอกนี้มีความหมายว่าให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับเหล่าวิญญาณเปรตสัมภเวสีหรืออะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ภพภูมิไหนเราต้องจุดให้ครบทั้ง ทั้งหมดนะครับก็คือสามสิบหกดอกเมื่อจุดแล้วนะครับก็ขอให้กล่าวบทชุมนุมเทวดานะครับถ้าเกิดว่าใครกล่าวบทชุมนุมเทวดาไม่เป็นก็ขอให้ ตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงบุญกุศลต่างๆที่ท่านได้เคยสร้างมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กจนโตจนถึงปัจจุบันนะครับบุญทุกบุญเลยที่ท่านได้สร้างที่ท่านจำได้แล้วก็จำไม่ได้นะครับแล้วก็ขอกล่าวอุทิศบุญนั้นให้กับเจ้ากรรมนายเวรและก็ให้กับ เขาเรียกว่าพูดผีเหล่าวิญญาณเหล่าอะไรต่างๆที่เราไปเคยบนบานศาลกล่าวเอาไว้ทั้งที่ไหนก็ตามที่เราขับรถผ่านแล้วเราขอโน่นขอนี่หรือบางทีเรานึกในใจโดยที่เราจำไม่ได้หรือเราพูดไปลอยๆขอให้อ่าเขาเรียกว่าทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นนะครับได้มารับของเซ่นไหว้เมื่อรับแล้วก็ขอให้เขาปลดปล่อยกรรมอโหสิกรรมหรือปลดปล่อยสิ่งที่ติดขัดทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราขอให้เราหลุดพ้นจากสิ่งที่ติดขัดชีวิตต่อไปขอให้มีแต่ความสุขนะครับเมื่อกล่าวเสร็จนะครับรอจนธูปหมดเมื่อธูปหมดแล้วก็ขอให้ลาของไหว้ตามปกติเลยนะครับ เมื่อลาของไหว้แล้วก็ให้นำของไหว้นั้นนะครับแบ่งนะครับถ้าใครที่อยู่ในหมู่บ้านก็แบ่งไปให้ยามแบ่งไปให้พี่รปภอะไรรับประทานมันก็จะเกิดเป็นบุญกุศลแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งนะครับไปวางไว้ที่ทางสามแพร่งเพื่อให้เหล่าวิญญาณเหล่าสัมภเวสีเนี่ยที่เขาเข้ามาในหมู่บ้านเข้ามาในเขตที่เราไหว้ไม่ได้ให้เขาได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนั้นเช่นกันนะครับแล้วก็แบ่งบางส่วนมารับประทานเราเองแล้วก็คนในครอบครัวเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองนะครับนี่ก็คือสามสิ่งที่ท่านจะต้องทำที่ท่านจะต้องขออโหสิกรรมเมื่อทำแล้วชีวิตท่านจะดีขึ้นทันตาอย่างแน่นอนนะครับและสิ่งสุดท้ายที่ท่านจะต้องทำคือท่านจะต้องกดไลค์และแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นบุญกุศลให้กับตัวเองเพื่อเปิดโอกาสให้กับกัลยาณมิตรท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังคลิปนี้จากการแชร์ของท่านนะครับเมื่อเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำ แนะนำนี้ไปทำไปปฏิบัติแล้วชีวิตเขามันหลุดพ้นจากร้ายกลายเป็นดีชีวิตพลิกฟื้นเหมือนได้เกิดใหม่นั่นแหละมันจะเกิดเป็นแรงบุญส่งเสริมให้ท่านเป็นแรงบุญ ให้ท่านอีกแรงหนึ่งนะครับให้ชีวิตท่านประสบความสำเร็จและสิ่งที่ท่านปรารถนาก็จะได้มาแบบง่ายดายนั่นเองนะครับกัลยาณมิตรท่านใดนะครับเข้ามารับฟังแล้วอาจารย์ก็ขออ่าเขาเรียกว่าขออนุโมทนาบุญในสิ่งที่ท่านจะทำในสิ่งที่ท่านอาจจะขอขมากรรมสามสิ่งนี้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ